ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับ มาครับมา อึ๊บ วันนี้เฮามีต้มหอยครับ
นี่เป็นผลผลิตจากห้องนะครับวันนี้เนาะ
นี่คือ ผลงานครับหอยหอยยังหัวหน้านี่เขาเรียกหอยยัง
กับหอยกาบเนี่ยน้ำมันหัวหน้า
หอยกาบ ครับ
หอยซี่นี่นะครับน้ำซี
หอยกาบ นี่ครับเฮาเอานี้มาต้มครับต้มหอมใส่แต่ไข่ใส่ใบมะกรูดพี่น้อง ครับแล้วก็ตำหมูหุ้งครับขาบ่ได้
เจ้า
สุดยอดครับ มาพี่น้องครับผมบ่ถาโดนครับ
ครับ
เบาหวานสิขึ้น ข้าวเหนียวครับข้าวเหนียวห่อนๆ
เรื่องหอนครับอุ่นตั้งมือเศร้า หนึ่งตั้งมือเศร้า
แซ่บครับแซ่บแซ่บ
ยุคนี้ยุคโควิดครับเขาต้องหาอยู่หากินแบบนี้แหละปลอดภัยดี
ปลอดภัยครับปลอดภัย นี่ครับ
มาไกลโตเขาทุกคณะแหละครับโควิด
ตำหุง อืม อ้าวโถ่ มันเป็นน้ำหิวใช่ไหม
อืม
อยู่บ้านเฮาครับ อยากหอยก็ได้กินหอยครับ อยากปลาก็ได้กินปลา อยากปูก็ได้กินปู
ครับ
อยากปลาไซมอน
ครับว่าได้กิน
<laughs> มันหัดบ่น่ะ
อืม
มาหัดบ่
อืม เป็นแล้ว
บ่ต้องหัดยาก
อืม
นะครับถ้าแก้วมากพี่น้อง
จับ บ่เหนียวครับบ่เหนียว
บ่เหนียว นุ่มครับ
บ่เหนียวครับหอย
แต่ข้าวเหนียวว่ะ
กินก็ข้าวเหนียวครับ
ผักกำจองผักกับครับ กุ้ยพี่น้อง โอ้โห สุดยอดอีหลีครับ
โอ้ผัดก็สิแซ่บเด้อข้างในเนาะ
แม่นผัดแซ่บ
ผัดผัดฉาเนาะ
เมนูผัดนี่แซ่บครับเพราะมันนุ่มดีมันมันบ่หยาบคือหอยซี่ครับนี่ครับ
อืม ก็หอยซี่ล่ะ แต่ว่ามันบ่หยาบคืออย่างหอยงอหอยหงอน
อืม อืมคืออะไรครับ
สุกี้เอาหยังค่ะ
โอ้สุดยอดเลยครับพี่น้อง
ค่ะ กินข้าวด้วยกันไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
กินหอยค่ะ
กินหอยไหมคะ
อืม
ไม่เป็นไรค่ะ โอ้โห
จวน จวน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 พ่อเรียกินข้าวเหรอลูก
พ่อ มากินข้าวนะ
บ่ต้องมาหรอกเดี๋ยวโควิดมานำ
อืม
อืม ตุกี้เอา
นี่เอาอะไร ทุกอย่างเอาอะไร
เอาเอ่อ เอ่อ ซอสฝาเขียว
เออโอเค
อืม
ซอสฝาเขียวนะคะ
แล้วก็อะไรอีก
มันขวดเล็กๆนะคะ
ค่ะ
จ้า
ได้เลยค่ะ เราจะกู้กลับไปเดี๋ยวนี้แหละค่ะ
ไปเดินรอเลย ครับก็อยากไปคุยกับน้องครับ เดี๋ยวมาหาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา อึบเออ มาครับพี่น้องมา นี่ครับการอยู่หาอยู่หากินของเฮาครับผม อยากกินหอยก็ลงไปหาเลยครับ ครับ ริมนี่เป็นปล่อย โอ้ยคนหลายเนาะหนามันนี่เนาะ
ครับ เห็นภาพไว้ไว้อันนั้น บ่แม่นเฮาเห็นภาพไว้เด้อครับ ไว้เอง
เฝ้ากินดิบนบนรี่บน เนาะ ปักกันจองคุยกับตำหู
ประกันจองครับคันบ่จองนี่บ่ได้กินครับ
เอาหอย พักกระจองครับ ห้องสังเกตเบื้องหอยนี่ เต็มถาดซื่อน้องแต่คำจีหมอมาเดี๋ยวหน่อยเนี่ยเดี๋ยวว่าไร เดี๋ยวพ่อเต็มห้องของเขามั้งอ่ะ
บัวป่ะ
อืม
เออถ่ายอยู่เนาะ
อืม นุ่มดีว่ะ ผัดผัดแซ่บอยู่ เออ รสชาติสุดยอด ตัวเหี้ยมากเลยแม่งหันไหม
เจ้
อืม
อืม งามบ่ย่านคน
มันจะมีกินไข่เหรอคือ อืม มาพี่น้องมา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  <laughs> ต้มหมูหอยบ่ได้ใส่บ่ได้ใส่ซ่าหรอกครับ <laughs> ต้มหมูหอยบ่ได้ใส่ซ่าหรอกครับ <laughs> รับประกันได้บ่ได้ใส่ซ่า
ยัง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 หักแต่เจ้า
ต้มหมูหอยซื้อบ่ได้ใส่ซ่าเด้อครับ
แต่มึงงใจ แต่มึงไว้ว่าใจ
นี่ครับพี่น้องครับ ความสุขการอยู่ท้องไร่ท้องนา เฮาอยู่นำกันสองคนนะครับเฮาบ่ได้ไปสุงสิงกับผู้ใดครับผม นี่ครับกักตัวกับกักตัวสองคนเนี่ย ลูกเมียบ่กักตัวนำเด้อหนาเด้อ
อืม
อืม ความแซ่บผมว่านี่สูสีกับหอยแมงภู่ในขนาดแล้ว
อืม
กินง่ายก็หอยแมงภู่เพราะหอยแมงภู่มันสิมี หยาบๆมีช่วง เส้นๆไม่ม้อยมันนี่ อย่าถ่วงออกมาเลยเนี่ย
อืม อยู่โม่ผมเนาะ
<laughs> สุดยอดพี่น้อง บ่ได้ใส่ซ่านะ <laughs> อืม อืม สุดยอดสุดยอด
เดี๋ยวน่ะหลอดกันดีว่า คือบ่กินหยังอ่างคนอีกที
กินอ่างครับนี่กินอ่างแล้ว
สอทอดหลอด
หอยนี่ไงครับ สมกับมาม่าเมื่อยมาลาพี่น้อง ยำ ยำแหลกภายในปากครับ
อ่ากินข้าวพอดีเลย
เขาไปถ่ายวิดีโอ
อืม
ว้าย
มันมีอย่างขึ้นกับงางงางกัน
อืม
อืม
ของแปลก ของปลา
อยากไปเมาวะ
อืมเอา เมาอยู่บ่ แม่บ่ได้บ่เปลืองเบื่อเลยเบียร์แล้ว
เอาอยู่บ่
หอยหอยหยังหอยไส้หอย
หอย
เขาจะต้มแล้ว
หอยต้มหอยซี่เฮานี่แหละ
ซี่หอยกุด
อืม สิต้มติดก็ยังมีอยู่นี่เนาะ แต่ว่าหยาบวะ แต่ว่าบ่หยาบวะ บ่คือหอยหวานหอยหวานหยาบ
คัน <coughs> คันคันคันตัวใหญ่สิหยาบนิดนึงแต่ว่าก็บ่ถึงบ่หยาบครับ
เคยถึงงุ่มน้ำเป็นดอกงุ่มวิซี่
อืม
อืม หยาบอยู่เด้
นี่ได้บ่หลายปานใดมื้อนี้
บ่หลายดอก
<laughs> จนแล้วว่าจะเอามาพอ ก็ตำบักหุ่ง
อืม
มา กันมีคนจิ้มขายจานละสิบบาทจานละยี่สิบบาทซื้อเขาเจ้าโลดหัวหน้า
แม่นอยู่
เดี๋ยวนี้ไปมือ
จนสิได้
จนสิได้เนาะเบิ่งเปียกเป็นกระสอบ
นี่ก็ขายอยู่โลละยี่
อืม เอากินข้าวสิได้อิ่มมาติ
แมว
กินแต่กับอย่างเดียว
อืม
เป็นหักไปเลย
เป็นโอ้นี่ ห้าคนแก่เบิ่งวะ เดี๋ยวอืม
ต้องเอางาสั้นๆงาสั้นๆขึ้นจังเลย เทศหน้าประเทศไทยผีเลย
อืม อ่ะ
เออ ไปยังมั้งน่ะ
ครับ เอาละพี่นี่แค่นี้พี่น้องครับผม แค่นี้นะครับผม อ้าว พยายามบางจากเบื้องเฮากินหยังก็ติดตามนะครับผมตรวจติดตาม ว่าเดี๋ยวต่อไปเฮาสิกินหยังแน่เฮาสิไปไสมาไสครับผม นี่ครับ
ช่วงนี้โควิดครับ เราต้องหากินแบบนี้ครับ ก็ลงตลาดก็ยาก
กินของปลานี่ครับอันนี้มันของปลาคือ ของ
ป้าน้ำหัวหน้า
<laughs> ของน้ำนั่นดิ เอ้า พอกันไหมครับพอกันไหมครับผมโปรดติดตามตอนต่อไปครับผมสวัสดีครับ